สวัสดีครับพบกันแล้วกับบอยซอยทุกลีกนะครับสำหรับเมื่อคืนก็ บอลมีน้อยนะครับผมก็ สำหรับบอลสูงแรกนะครับหรือสูงเต็มเวลานะครับตามสูตรที่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับที่ได้ เล่นกันนะครับผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับหน้าช่องก็นะครับก็ผิดพลาดกันไปนะครับวันนี้ต้องขอ อภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอมาแก้ตัวใหม่อีกรอบนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับโครงการสองนะครับผมจะเป็นบอลของตุรกีสองนะครับสำหรับคู่แรกนะครับเรามาดูคู่ของซาคายาสปอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน อียุปสปอร์นะครับสำหรับคู่นี้ เป็นฝ่ายของทีมเยือนอียุปสปอร์นะครับที่เปิดปารามาที่ปอปาตากบนะครับเรามาดู สถิติและผลงานกันของทั้งสองทีมกันเลยนะครับสถิติล่าสุดนะครับผมก็ จะเป็นฝ่ายของ ซาคายาสปอร์นะครับชนะสองเสมอสองนะครับแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็อียุปสปอร์เล่นในบ้านนะครับชนะ สองหนึ่ง นะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ซาคายาสปอร์เล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ซาคายาสปอร์ชนะ สองศูนย์ นะครับสำหรับคู่นี้บ้านใครบ้านมันนะครับผมเรามาดูผลงานของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ผลงานห้านัดล่าสุดของซาคายาสปอร์นะครับชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับถือว่าผลงานดีเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับเจ้าบ้านนะครับนัดล่าสุดซากายาสปอร์ชนะ สามศูนย์ ครับแล้วก็ชนะ สองหนึ่ง สามศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้ให้กับ ซัมซันสปอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับผมก็ถือว่าฟอร์มดีเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับเจ้าบ้านนะครับเรามาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับสำหรับทีมเยือนนะครับอียุปสปอร์ห้านัดล่าสุดชนะสามแพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับ ริเซสริเซสปอร์นะครับผมแล้วก็ชนะ มานิซ่านะครับ หนึ่งศูนย์ แพ้ให้กับอันเตสปอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะ บันไดมาสปอร์นะครับ หนึ่งศูนย์ ชนะอาดาน่าสปอร์ สามศูนย์ นะครับสำหรับคู่นี้แล้วก็ ถือว่าผลงานดีทั้งสองทีมนะครับผมแต่ ในทาง ที่เปิดราคามาเป็นทางอียุปสปอร์นะครับเปิดว่าราคามาปารา ปอปาตากลมนะครับผมสำหรับคู่นี้บ้านไข่บ้านมันนะครับผมผมมองว่า น่าจะเชียร์ในทีมของเจ้าบ้านอย่างซาคายาสปอร์นะครับผม สำหรับคู่นี้ผมเชียร์เจ้าบ้านครับเรามาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับเป็นคู่ของ อ่าเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอียิปต์นะครับผมเป็นคู่ของ เซรามิก้านะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอาหรับคอนตัตเตอร์นะครับผลงานห้านัดล่าสุดนะครับก็ เซรามิก้านะชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับถือว่าสูสีนะครับคู่นี้นะล่าสุดก็ อาหรับคอนตัตเตอร์ชนะ สองหนึ่ง นะครับเซรามิก้าชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกันสามนัดติดต่อนะครับผมเอามาดูผลงานห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านกันบ้างครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับสโมอา หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็เสมอกับ อารัตนะครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับชนะ สองหนึ่ง เล่นในบ้านทั้งสองนัดชนะทั้งสองนัดนะครับแล้วก็ สองหนึ่ง สามศูนย์ แล้วก็แพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับเรามาดูผลงานทีมเยือนกันบ้างครับ ทีมเยือนผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเสมอสองแพ้สามครับล่าสุดก็เสมอกับ อารัตนะครับ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้ให้กับสโมอา หนึ่งศูนย์ นะครับผมแล้วก็ แพ้ให้กับอันอาลีนะครับ สองหนึ่ง แพ้ให้กับฟาโค สองหนึ่ง นะครับแล้วก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมดูแล้วจากสถิติแล้วก็ผลงานนะครับผมผมมองว่า จะเป็นทีมเจ้าบ้านนะครับที่ถือความได้เปรียบได้มากกว่านะครับแล้วก็ เจ้าบ้านเองนะครับก็สถิติที่เจอกันมาก็ ไม่มีแพ้นะครับห้านัดล่าสุดไม่มีแพ้นะครับแล้วสำหรับคู่นี้เป็นฝ่ายเจ้าบ้านนะครับเปิดปารามาที่ ปอปาตากลมเหมือนกันนะครับผมยังไงผมก็เชียร์เจ้าบ้านครับสำหรับเซรามิก้านะครับผม เรามาสรุปกันอีกรอบนะครับสำหรับโครงการสองวันนี้นะครับผมคู่แรกผมมองไปทางซาคายาสปอร์นะครับผมคู่ที่สองเป็น เซรามิก้านะครับผมสำหรับคืนนี้ครับฟันธงครับ ย่ำ